ใจของเราสองคนยังตรงกันอยู่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่สำรับนี้นะคะ จะบอกกับเราว่าอย่างไรบ้างนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกัน ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ อ่า เรามาดูพลังงานหลักประจำตัวของคุณก่อนนะคะ ใบแรกนะคะของคุณได้หกเหรียญ ใบที่สองนะคะได้สองถ้วย ใบที่สามนะคะได้เป็น The Sun ค่ะ พลังงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ พลังงานของคนธาตุดิน แล้วก็คนธาตุน้ำค่ะ จากพลังงานหลักประจำตัวของคุณนะคะ ต้องบอกว่าคุณเป็นคนนี่ คุณเป็นคนที่มีนะคะ พลังงานชีวิตที่ดีมากนะคะ มองอะไรคุณก็มองไปในมุมมองที่ดีทั้งหมดเลยค่ะ คุณเป็นคนที่เรียกว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ก็มีรอยยิ้มให้กับตรงนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะ คุณมักที่จะค่อนข้างโดดเด่นในวงสังคมของตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นที่รักของทุกๆคนจริงๆค่ะ เพราะคุณเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ แล้วก็เหมือนเป็นที่พึ่งพิงให้คำปรึกษากับคนอื่นๆได้ดีมากๆด้วย เพราะว่ามันมีไพ่หกเหรียญขึ้นมาตรงนี้เนาะ บีก็เลยมองว่าคุณเองนะคะ บางครั้งก็ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นเหมือนกันนะคะ แต่พอเวลาเป็นเรื่องของตัวเองเนี่ยค่ะ ไพ่สองถ้วยนะต้องบอกว่าพอเวลาเป็นเรื่องความรักของตัวเองเนี่ย คุณก็ไม่สามารถนะคะ ที่จะให้คำปรึกษากับตัวเองได้จริงๆค่ะ อันนี้คือเรียกว่าจุดอ่อนของคุณนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวของคุณเองนะคะ ก็ยังคงมองว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น เดี๋ยวเราก็เข้าใจกันนะคะ ทุกอย่างเรายังสามารถเอาอยู่ ทุกอย่างเรายังสามารถจัดการได้นะคะ ไม่มีอะไรที่เราต้องกังวล เหมือนคุณเองก็พยายามเติมพลังงานดีๆนะคะ ให้กับตัวเองเสมอ แล้วคุณเป็นคนที่มีพลังงานแบบล้นเหลือมากๆในแต่ละวันนะคะ ก็เรียกว่านะคะ เป็นคนที่ทำอะไรก็คือไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยเลยนะคะ แล้วเป็นคนที่อยู่ไม่สุข อยู่ไม่อยู่กับที่เลยค่ะ นะ มักจะหาอันนู้นอันนี้ทำเรื่อยๆนะคะ จนหลายๆคนนะคะ ก็รู้สึกประทับใจนะคะ ในความเป็นตัวของคุณค่อนข้างเยอะเลย อ่ะ อันนี้คือพลังงานของคุณ แล้วเราไปดูพลังงานของเขาค่ะ The Chariot นะ สี่ไม้ อืม แปดเหรียญนะคะ คนทางไกลได้นะ ต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ อายุแตกต่างกันได้นะ ดูเหมือนกับว่าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแล้ว เป็นความสัมพันธ์ที่มีสถานะเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนกัน เป็นคู่รัก หรือแม้กระทั่งคู่ชีวิตนะ เพราะว่าพลังงานคือออกมาคุณมีสองถ้วย เขามีสี่ไม้เท้า แล้วอยู่ในตำแหน่งใบที่สองเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบีจึงมองว่าทั้งคุณและเขานะคะ ก็มั่นคงต่อกันและกันแล้วในณเวลาที่ผ่านมานะคะ พลังงานของเขาดูเหมือนกับว่านะคะ ตัวของเขาเองเนี่ยบางครั้งก็เป็นคนที่มีอารมณ์คงที่ แต่ในบางครั้งเมื่อมีอะไรเข้ามากระทบ เขาจะขาดความมั่นใจได้ง่าย แต่ตัวของคุณเองนะคะ มักจะเติมเต็มความมั่นใจให้กับเขา แต่ทีเนี้ยค่ะ การที่ไม่ได้อยู่ใกล้กันตลอดเวลานะคะ อาจจะเป็นการทำงานที่ต้องมีการเดินทาง หรือเขากับคุณอยู่กันคนละประเทศ หรือว่าอยู่กันคนละจังหวัดอะไรแบบนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งอย่างที่บีพูดไปว่า อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางตลอดเวลา ซึ่งมันค่อนข้างจะชัดเจนในฝั่งของเขานะคะ มันเลยทำให้ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในฝั่งชีวิตของเขานะคะ เวลาที่ไม่ได้มีคุณเนี่ย มันทำให้เขาเองขาดสมดุลในชีวิตค่ะ เขาเป็นคนที่มั่นใจนะ เวลาอยู่กับคุณ แต่พอเวลาอยู่คนเดียวเนี่ย ความมั่นใจอะค่ะ มันลดลงไปนะคะ แล้วพอมาเจอกับสถานการณ์ที่มันเกิดความผิดพลาดแบบซ้ำๆซ้ำๆ หรือมีใครก็ตามมาพูดให้เขาเองขาดความมั่นใจบ่อยๆ มันทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะจัดการปัญหาของตัวเองได้นะคะ คุณจะสังเกตได้ว่าพอเวลาห่างกันทีไรเนี่ย มันมักจะเกิดเหตุการณ์กับเขาขึ้นทุกทีนะคะ แล้วดูเหมือนฝั่งคุณเองอะค่ะ จะเป็นฝั่งที่จะต้องช่วยเหลือเขาเพื่อให้เขาผ่านอุปสรรคตรงนั้นไปให้ได้ ปีมองว่ามันนะ มันมักที่จะเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นบ่อยๆ ระหว่างคุณแล้วก็เขา เพราะว่าพลังงานของเขาน่ะออกมาเป็นแบบนี้จริงๆนะ แต่บีก็เห็นแล้วค่ะว่าสีไม้ของเขาเนี่ยใจอะค่ะ ยังไงก็ยังคงมีความมั่นคง แม้ว่าบางสิ่งบางอย่างในตอนนี้อาจจะมีการไกลกัน อาจจะมีการคุยกันน้อยไปบ้างนะคะ แต่ทุกๆอย่างที่มันเป็นเขาตรงเนี้ยค่ะ มันก็ยังคงมีความมั่นคงให้กับคุณอยู่ โอเค เดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันนะคะว่าใจของเราสองคนยังตรงกันอยู่ไหม อ่ะ เรามาดูกันค่ะ ขอไพ่ฝั่งของคุณสามใบนะคะ แล้วก็ไพ่ฝั่งของเขาสามใบค่ะ ของคุณนะคะ ใบแรกเป็นแปดดาบนะ ใบที่สองนะคะ สิบไม้ แล้วก็ใบที่สามนะคะ อัศวินถือดาบค่ะ ฝั่งเขานะคะ อัศวินถือไม้ อืม เจ็ดถ้วยนะคะ แล้วก็ สี่ถ้วย ทำไมช่วงนี้มันดูมีความเบื่อกันใช่ไหมคะ มีความรู้สึกเบื่อ มีความรู้สึกเหมือนคุยกันแล้วเราไม่เข้าใจกันหรือเปล่า หรือมันมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาจนยากเกินกว่าที่เราจะผ่านไปได้ เพราะฝั่งคุณรู้สึกถึงความเหนื่อย เหนื่อยแล้วก็ไม่อยากคุย เหนื่อยแล้วก็ไม่อยากยุ่ง เหนื่อยแล้วก็ไม่อยากที่จะทำอะไรกับความสัมพันธ์น่ะ ฝั่งเขาเองก็มีลักษณะของความรู้สึกเหมือนกับว่า เอ๊ะ คุณน่ะยังชอบเขาอยู่ไหม คุณน่ะยังรักเขาอยู่ไหม คุณน่ะยังต้องการเขาไหม ทำไมคุณถึงได้แบบบางครั้งก็หงุดหงิดใส่เขาจังเลย ทำไมบางครั้งคุณก็ดูเหมือนไม่สนใจเขา มันมีพลังงานแบบนี้ออกมาจากปากของเขานะ แต่ตรงเนี้ยค่ะ ที่บีเห็นน่ะ นั่นคือการที่ตัวของคุณเองแค่รู้สึกเหนื่อยเฉยๆ เพราะงานคุณเยอะนะคะ งานคุณเยอะ แล้วตัวของคุณเองก็เป็นคนที่มีพลังงานในชีวิตในแต่ละวันค่อนข้างสูงด้วย แล้วคุณก็จะทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ โดยที่ไม่เว้นว่างเลย จนบางครั้งเขาเองนะคะ ก็รู้สึกเหมือนกับว่าคุณน่ะยังต้องการเขาไหม แต่บีเห็นอย่างหนึ่งนะคะ แปดดาบของคุณยังพร้อมที่อยู่ตรงนี้ แปดดาบใบนี้มันเป็นด้านกลับหัวนะ เหมือนคุณก็ยังพร้อมนะคะ ที่จะอยู่ตรงนี้ เพราะคุณเองก็มองเห็นความเป็นตัวตนของเขานะคะ คุณเองก็ยังคงมีความรักนะคะ แล้วก็ปรารถนาดีให้กับเขา ฝั่งเขาเองเจ็ดถ้วยที่ออกมาตรงนี้ แม้ว่าเขาจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางตลอดเวลา แล้วมันมีคนเข้ามาหาเขานะคะ แต่ตัวของเขาเองก็ไม่ได้ชายตามองคนอื่นเลยค่ะ เจ็ดถ้วยใบนี้เป็นเจ็ดถ้วยที่เขามองทุกอย่างตามหลักความเป็นจริง เขามองทุกอย่างว่าคุณน่ะเป็นคนที่อยู่ข้างๆเขา เพราะฉะนั้นแล้วเขาจะไม่นอกลู่นอกทาง แต่ว่าในตอนนี้มันดูเป็นพลังงานของการปฏิเสธกันนะคะ เพราะอย่างที่บีได้พูดไปเหมือนคุณเหนื่อย อะเหนื่อยไม่อยากพูดเหนื่อยไม่อยากทำอะไรเหมือนฝั่งของเขาเองก็บางครั้งก็อาจจะมีอารมณ์ร้อนใส่คุณเหมือนกันเนาะ เพราะว่ามันมีไพ่ของอัศวินถือไม้ขึ้นมานะคะ คือบางครั้งเนี่ยค่ะ การที่คุณน่ะคอยอยู่ข้างๆเขาตลอด เวลาที่เขาเจอปัญหา คุณจะอยู่ตรงนี้เสมอ แต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณงานเยอะมาก ทำให้คุณตอบข้อความเขาช้า หรือแม้กระทั่งการรับโทรศัพท์ที่มันช้านะคะ เขาก็เลยมีความรู้สึกหึงแล้วก็หวงคุณคุณขึ้นมา เพราะด้วยความที่อยู่ไกลกัน แล้วตัวของคุณเองค่อนข้างเป็นคนที่โดดเด่นด้วย อืม อย่างที่บีพูดไปว่าคุณเป็นคนโดดเด่นนะคะ คุณเป็นคนที่ทุกคนค่อนข้างจับตามองในความสามารถของคุณไม่ว่าคุณจะขยับทำอะไรก็ตามนะคะ คุณค่อนข้างมีชื่อเสียงในวงสังคมของตัวเองอะค่ะ ค่อนข้างมาก แล้วทีเนี้ยตัวของเขาเองก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ไอ้ที่คุณเงียบไปแล้วคุณไม่ตอบเนี่ยนะ คุณเปลี่ยนใจไปจากเขาแล้วหรือยัง ก็เลยมีความหึงความหวงเกิดขึ้นนะคะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามพี่ไพ่ก็ย้ำเลยว่าทุกอย่างระหว่างคุณกับเขาเนี่ยค่ะ ยังคงเหมือนเดิมนะคะ อ่า ทุกอย่างระหว่างคุณกับเขายังคงเหมือนเดิมค่ะ แม้ว่านะคะในณเวลานี้อาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับเบื่อและก็เหนื่อยในความสัมพันธ์เหมือนกับว่าเราไม่เข้าใจกันจากการหึงหวงมากเกินไปนะคะ หรือไม่ฟังกันเลยนะคะสำหรับเหตุผลที่เราจะพูดกันออกมา ต่อให้ในณเวลานี้มันจะมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็ตาม แต่ใจของคุณทั้งสองคนนั้นยังมีความตรงกันอยู่ พอพี่ไพ่ออกมาชัดเจนนะคะว่าทุกอย่างระหว่างคุณกับเขานะคะมันยังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนอะ เราก็คือทุกอย่างไม่ได้มีความลับต่อกันเลยนะคะ ไม่ได้มีความลับต่อกันเลยค่ะ แล้วก็ยังพร้อมนะคะ ที่จะอยู่ข้างๆกันแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือว่าฝั่งเขาก็ตาม แต่เพียงแค่ว่าช่วงระยะเวลานี้ แค่มันรู้สึกเหนื่อยๆเฉยๆนะคะ อืม มันเป็นพลังงานที่ออกมาแบบนี้จริงๆนะทุกคน คือจากสิ่งที่บีเห็นบนหน้าไพ่เนี่ย มันเป็นอะไรที่ทุกอย่างในความสัมพันธ์น่ะ ตอนนี้คือสับสนทั้งคุณแล้วก็เขา เราดูเหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี่ย ในช่วงนี้ห่างกันแล้วจริงๆ นิ่งกันแล้วนะคะ เฉยกันแล้ว แต่ว่าหนึ่งคนอยากขอโทษ แล้วก็อยากคืนดี อีกหนึ่งคนก็ตัดใจไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วคุณทั้งสองคนนั้นยังใจตรงกัน แม้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้นะคะ มันจะยังไม่ปรับความเข้าใจกันก็ตาม แต่ทุกอย่างที่คุณรู้สึกอะค่ะ ยังคงมีให้กันเหมือนเดิม มันไม่ได้หายไปไหน แต่แค่ว่าคุณทำให้เหตุการณ์นะคะ มัน มันแย่ไปกว่าเดิม นั่นคือการที่พอมีประเด็นกันปุ๊บนะคะ มันก็เหมือนกับเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาพูดนะมันเหมือนกับว่าทุกอย่างที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาในความสัมพันธ์ บีก็มองว่าฝั่งเขาเนี่ยเป็นฝั่งที่ค่อนข้างมีอะไรที่มันเป็นประเด็นนะคะ อยู่บ่อยๆ จากลักษณะนิสัยของเขานะ อืม จากลักษณะนิสัยของเขานะคะ มันมี มันมีเหตุการณ์บางอย่างจริงๆค่ะ ที่ทำให้ดูแล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันเหนื่อยแล้วจริงๆเนาะ เพราะดูเวลาหึงเวลาหวงเนี่ยค่ะ เขาดูเหมือนคนขาดสติ บีมองว่ามันเป็นแบบนี้ ทุกอย่างก็เลยนิ่งกันไป แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ถ้าความสัมพันธ์นิ่งกันอยู่ในตอนนี้ มันจะได้วนกลับมาหากัน เพราะคุณและเขายังคงมีใจที่ตรงกันนะคะ ใจยังตรงกันอยู่จริงๆค่ะ อืม ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ทุกอย่างในความสัมพันธ์จะได้หวนกลับมาหากันแน่นอน แต่ทีเนี้ยค่ะ เมื่อกลับมาแล้วเนี่ย ก็จำเป็นมากๆนะ ที่จะต้องพูดคุยกันนะคะ ด้วยเหตุผล คือตัวของคุณน่ะเป็นคนที่มีเหตุผลแหละ ตัวของคุณน่ะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีแหละ แต่ว่าฝั่งเขาอะค่ะ จะเป็นฝั่งที่เหมือนกับว่าย้ำคิดย้ำทำนะคะ ระแวง อ่ะ มันเลยกลายเป็นประเด็นน่ะ ให้คุณและเขาอะค่ะ ไม่เข้าใจกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่ไพ่ก็บอกว่าทุกอย่างในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ คุณและเขามีความเป็นคู่ที่ลงตัว คุณและเขามีความเป็นคนที่หากันจนเจอ แม้ว่าสถานการณ์มันจะอึดอัด แม้ว่าสถานการณ์มันจะดูเหมือนกับว่าเราจะฟื้นนะคะ ให้ทุกอย่างมันกลับมาราบรื่นเหมือนเดิมอะค่ะ ได้ยากในณเวลานี้หลังจากที่มีประเด็นแล้วก็เงียบกันไปก็ตาม แต่ทุกอย่างอะค่ะ ก็ยังคงอยู่ด้วยกันนะคะ ยังคงเป็นความสุข ยังคงเป็นอนาคตที่เราจะเติบโตไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เมื่อได้กลับมาพูดมาคุยกัน คุณก็ตกลงกันตั้งแต่แรกเลย ตกลงกันคุยกันให้เข้าใจตั้งแต่แรกนะคะ แล้วความสัมพันธ์นะคะ มันจะก้าวไปข้างหน้า โดยที่ปัญหาเดิมๆมันจะไม่เกิด เพราะเราตกลงกันแล้ว แต่ถ้าหากว่า ไม่ได้พูดคุยกัน หรือเคลียร์ใจกัน ในเรื่องที่ผิดใจกันนะคะ มันจะคาราคาซังแล้วมันอาจกลายเป็นประเด็นได้อีกในอนาคตนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณและก็เขานะคะว่าจะสามารถพูดคุยแล้วก็ปรับความเข้าใจกันได้แค่ไหนในตอนที่ทุกอย่างมันวนกลับมา ไม่ว่าอย่างไรก็ตามความสัมพันธ์นี้นะคะ ใจยังตรงกันแล้วถ้าพักกันอยู่ในความสัมพันธ์ก็จะได้ไปต่อกันนะคะ มาดูพี่นางฟ้าค่ะ มาดูซิว่าพี่นางฟ้านะคะ จะบอกกับคุณว่าอย่างไรบ้าง ความสัมพันธ์นี้น่ะต้องใช้ความพยายามมากสักนิดนึงนะคะ แต่มันจะคุ้มค่ากับการพยายามแน่นอนค่ะ ยังไงก็ต้องได้มีช่วงเวลาดีๆด้วยกันระหว่างคุณแล้วก็เขานะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้จะห่างกันอยู่ก็ตามนะคะ เพราะตัวของคุณเองนะคะ เป็นคนที่น่ารักในความสัมพันธ์เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวตัวของคุณก็จะได้รับความรักที่ดีแน่นอนนะ การงานการเงินนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นอุปสรรคต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ มีคนขอพรนะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือว่าฝั่งเขาก็ตามเลยค่ะ ขอพรให้ความรักกลับมา ขอพรให้ความรักราบรื่นนะคะ คุณจะได้รับพรนั้นนะ หรือถ้าหากว่ายังไม่ขอนะคะ พี่นางฟ้าก็แนะนำให้คุณอธิษฐานขอพรกับเทวดานางฟ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะคะ อ่ามาดูวันที่นะคะ วันเกิดแล้วก็ราศีเพิ่มเติมค่ะ คนที่เกิดวันที่สิบเจ็ด ราศีธนูนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่เก้า ราศีพฤษภค่ะ หรือคนที่เกิดวันที่สอง คนที่เกิดวันที่สิบสามนะ ราศีกันนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่หกค่ะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มีเลข เจ็ดสิบสอง สิบสาม เก้าสิบหก เลขหนึ่ง ห้าสิบหก แล้วก็ยี่สิบสี่ค่ะ โอเค ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ